เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ข้าพเจ้า นางสาวสุทินกลิ่นอ่อน ครูโรงเรียนวัดอมรินทราราม วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ขอรายงานการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ จากการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา ข้าพเจ้าพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/3 ปีการศึกษา 2565 เขียนคำตามคำบอกยังไม่ถูกต้อง เขียนคำไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด ส่งผลให้ผู้เรียนอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง ข้าพเจ้าจึงตั้งประเด็นท้าทาย เรื่อง พัฒนาทักษะการเขียนโดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning ผ่านแอปพลิเคชัน YouCut เรื่อง มาตราตัวสะกด ตรงมาตรา สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/3 โรงเรียนวัดอมรินทราราม วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล มีดังนี้ 1. สร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียน เป็นแบบทดสอบปรนัย จำนวน 10 ข้อ 2. ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เรื่อง มาตราตัวสะกดตรงมาตรา 3. เตรียมสื่อคลิปวิดีโอ จำนวน 4 คลิป มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน คือ มาตราแม่กง มาตราแม่กม มาตราแม่เกย และมาตราแม่เกิล 4. นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน ครูนำคลิปมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จากนั้นให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดความรู้หลังเรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน จากการพัฒนาทักษะการเขียนโดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning ผ่านแอปพลิเคชัน YouCut เรื่อง มาตราตัวสะกดตรงมาตรา ผลปรากฏว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน 37.56 หลังเรียน 86.22 ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด ข้าพเจ้าขอรายงานการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ